สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวอุไรวัลย์ บ้านนา รหัสนักศึกษา 6410110611 ค่ะ วิดีโอนี้เป็นส่วนหนึ่งของ Lab 3HA03 ค่ะ และนี่ก็คือส่วนของ checkpoint ที่ 1 นะคะ เป็นการส่งสัญญาณเสียงไปที่ buzzer 1นะคะ โดยจะทำการเปลี่ยนค่าความถี่ทั้งหมด 4 ค่านะคะ โดยค่าแรกจะเป็น 1,000 ค่ะ 1,000 เฮิรตซ์จะได้ยินเสียงประมาณนี้ค่ะ และเมื่อปรับเป็น 5,000 นะคะ ก็จะได้ยินเสียงประมาณนี้ค่ะ และเมื่อเปลี่ยนความถี่เป็น 10,000 เฮิรตซ์นะคะ ก็จะได้ยินเสียงแบบนี้ค่ะ
อ๋อรหัสนักศึกษาตัวท้ายเนี่ย
อันสุดท้ายนะคะ จะปรับเป็น 15,000 เฮิรตซ์ค่ะ
เปลี่ยนเป็นหนึ่ง เปลี่ยนเป็นหนึ่ง เปลี่ยนคนทำไม อ๋อ
ขอบคุณค่ะ
อ๋อ